เฮ้ย ที่รักนี่มันอาหารที่คุณชอบกินทั้งนั้นเลยนี่ คุณป้ารู้ได้ไงคะ สามีหนูชอบกินอาหารพวกนี้มากเลยนะคะ คุณป้ามาไม่ถึงอาทิตย์ก็รู้ใจสามีหนูเลยนะคะ งั้นคุณป้าไปเรียกคุณลุงมากินข้าวด้วยกันนะคะ
ไม่ได้นะคุณ เขาเป็นคนรับใช้นะ จะให้มากินข้าวกับเราได้ไง ยิ่งลุงคนนั้นน่ะตากแดดปลูกต้นไม้ทั้งวันน่ะทำอะไรมาบ้างก็ไม่รู้เหม็นก็เหม็น เดี๋ยวคุณก็เวียนหัวหรอกมันไม่ดีต่อลูกนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวลุงกับป้าไปหากินเอง
เออ จะเข้าบ้านไปแล้วอ่ะรู้ใช่ไหมว่าต้องทำตัวยังไงต้องเรียกผมว่าอะไร
เข้าใจจ้ะลูก
บอกว่าไม่ต้องเรียกว่าลูกไง ให้เรียกว่าเจ้านาย นี่ถ้าเกิดหญิงเขารู้เข้าว่าผมมีพ่อกับแม่เป็นคนบ้านนอกอย่างเงี้ย เขาอาจจะรังเกียจผมได้นะเข้าใจใช่ไหม ไอ้กล้วยเน่าๆเนี่ยไม่ต้องเอาไปหรอกไว้นี่แหละ
แต่เมียลูกกำลังท้องกล้วยเนี่ยบำรุงดีนะลูก
โอ้ยแม่ ในเมืองมีเยอะแยะค่อยหาซื้อให้ทีหลังก็ได้ จำให้แม่นล่ะ ไป หญิงครับผมกลับมาแล้วครับ
ไนท์กลับมาแล้วเหรอ เป็นไงทำงานเหนื่อยไหม แล้วนี่ใครเหรอ
อ๋อสองคนเนี่ยเหรอ เป็นแรงงานต่างด้าวน่ะ ผมจ้างเขามาทำงานบ้าน แล้วก็มาดูแลคุณด้วย อีกอย่างนะคุณเองก็อยู่คนเดียวอย่างเงี้ย แค่สองคนนี้มาอยู่เป็นเพื่อนคุณคุณจะได้ไม่เหงา ผมก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงคุณด้วย
งั้นฝากคุณลุงคุณป้าด้วยนะคะ
ครับ คุณผู้หญิงถ้าอยากออกไปสูดอากาศดีๆข้างนอกหรือว่าอยากกินอะไรก็สั่งลุงได้นะเดี๋ยวลุงไปส่งลุงไปซื้อให้ก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ งั้นคุณลุงคุณป้านั่งดื่มน้ำก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวหนูพาไปดูห้องค่ะ
จ้ะ
กับข้าวเสร็จแล้วจ้า
ครับป้า ที่รักเราไปกินข้าวกันดีกว่าไป เดินระวังนะครับ
เฮ้ย ที่รัก นี่มันอาหารที่คุณชอบกินทั้งนั้นเลยนี่ คุณป้ารู้ได้ไงคะ สามีหนูชอบกินอาหารพวกนี้มากเลยนะคะ คุณป้ามาไม่ถึงอาทิตย์ก็รู้ใจสามีหนูเลยนะคะ งั้นคุณป้าไปเรียกคุณลุงมากินข้าวด้วยกันนะคะ
ไม่ได้นะคุณ เขาเป็นคนรับใช้นะ จะให้มากินข้าวกับเราได้ไง ยิ่งลุงคนนั้นน่ะ ตากแดดปลูกต้นไม้ทั้งวันน่ะทำอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ เหม็นก็เหม็น เดี๋ยวคุณก็เวียนหัวหรอก มันไม่ดีต่อลูกนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวลุงกับป้าไปหากินเอง คุณผู้หญิงคะ ไปเอากล้วยมาจากไหนคะ
อ๋อ พอดีเมื่อกี้หนูไปเดินหน้าบ้าน เห็นมันตกไว้ ก็เลยเก็บเอามาค่ะ ยังไงขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะ
พอแล้วคุณ ลูกในท้องหิวแล้ว อีกอย่างนะ ก่อนที่ป้าเขาจะมาบ้านเราอ่ะ ผมเคยบอกเขาไว้ว่า ผมชอบกินอะไร ไม่ชอบกินอะไร แถมผมยังบอกว่าอาหารของโปรดของคุณด้วยนะ ป้าวันหลังอ่ะทำของโปรดผมให้มันน้อยลงหน่อยนะ แล้วก็ทำของโปรดของภรรยาผมให้มันมากขึ้นด้วย เข้าใจไหมป้า
ค่ะค่ะ ระวังลื่นนะจ๊ะ
ค่ะ คุณป้าคะ แล้วคุณป้ากับคุณลุงเป็นคนบ้านไหนกันเหรอคะ
อ๋อ ป้าเป็นคนเชียงดาวจ้ะ
อ้าว งั้นก็บ้านเดียวกันกับแฟนหนูสิคะ
คุณผู้หญิง ไม่ใช่นะครับ คือลุงกับป้าเป็นคนต่างด้าวที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่
อ๋อ หนูก็คิดว่าเป็นคนบ้านเดียวกันกับแฟนหนูซะอีก
อ๋อ ไม่ใช่หรอกจ้ะ ป้าแก่แล้วน่ะ ป้าก็หลงหลงลืมๆโทษทีนะ
ค่ะ แล้วตอนนี้ที่บ้านคุณป้ามีใครอยู่บ้างไหมคะ
อ๋อไม่มีเลยจ้ะ ลุงกับป้า มาจากพื้นที่ที่มีสงคราม จริงๆแล้วป้ามีลูกชายนะ แต่เขาพลัดพราก
ไม่มีนะครับ ลุงกับป้าไม่มีลูก ทุกครั้งที่ป้าเขาคุยถึงเรื่องนี้ เขาจะเป็นคนหลงหลงลืมลืม
อ๋อค่ะ
ลุงกับป้าขอตัวก่อนนะครับ นี่คุณ จำคำพูดของลูกไม่ได้หรือไง คุณตั้งสติหน่อยสิ
ฉันขอโทษ
พ่อแม่ ไปเร็วไปตอนนี้เลยไป
จะรีบไปไหน
ผมจะไปส่งพ่อกับแม่กลับบ้าน ก็วันเนี้ยหญิงก็ถามถึงพ่อกับแม่ตลอดเลยอ่ะ ผมว่า เขาต้องรู้เรื่องแน่ๆเลย ไปตอนนี้เลยไปเร็ว
เดี๋ยวงั้นพ่อเขาไปเก็บเสื้อผ้าก่อน
ไม่ต้องเก็บแล้วเดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่ไปเร็วพ่อไปเร็ว
อะไรอ่ะ
ไปเร็วแม่เร็ว ไปแม่
คุณป้าคะ คุณป้าคะ คุณป้า
รักผมกลับมาแล้ว
คุณแม่กลับไปแล้วเหรอ คุณไปส่งท่านมาใช่ไหม
อะไร แม่อะไรกัน นี่คุณผมเคยบอกคุณไปแล้วนะ ว่าแม่ผมอยู่ต่างประเทศ ท่านไปทำธุระอยู่ที่นั่นน่ะ
แล้วนี่อะไร คุณโกหกฉัน คุณทำแบบนี้เพื่ออะไร
หญิง คุณฟังผมก่อนนะผมอธิบายได้
มีอะไรต้องอธิบายอีก นี่คุณเห็นฉันเป็นไรทำไมต้องโกหกฉันแบบนี้ด้วย
หญิง คือ ผมขอโทษนะ ผมรู้ตัวว่า ผมโกหกคุณน่ะ ผมรู้ว่าผมไม่น่าทำแบบนี้แต่ว่า ผมกลัวว่าคุณจะรับไม่ได้อ่ะ ที่ผมมีพ่อแม่เป็นคนบ้านนอกอย่างนั้นน่ะ ผมกลัวว่า ครอบครัวคุณจะไม่ยอมรับในตัวผมไง
นี่คุณคิดว่าฉันโกรธคนที่มีพ่อแม่เป็นบ้านนอกอย่างนั้นเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ พ่อแม่ของคุณเลี้ยงดูคุณมาตั้งแต่เล็กจนโตมีหน้าที่การงานที่ดีขนาดนี้ แต่คุณกลับบิดบังไม่ให้ลูกสะใภ้อย่างฉันรับรู้ และที่ฉันโกรธมากกว่านี้ คือฉันควรที่จะได้เจอท่านด้วยวิธีที่ดีกว่านี้ไม่ใช่ให้ท่านมาเป็นแม่บ้านรับใช้เราแบบนี้ ฉันผิดหวังในตัวคุณมาก แล้วที่สำคัญคือ คุณทำร้ายจิตใจแม่ของคุณ
หญิง ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว
ขอโทษแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อแม่ของคุณก็ไปแล้ว
เออผมซื้อตั๋วรถไว้อะ ตอนนี้น่าจะเหลือเวลาอยู่2 ชั่วโมง น่าจะทันนะ เดี๋ยวผมจะไปตามแม่กลับมานะ
เดี๋ยวก่อน แม่ของคุณลืมโทรศัพท์ไว้อะเดี๋ยวฉันไปด้วยนะ
แม่ครับ พ่อครับ ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ผมรู้ ว่าผมเป็นลูกที่ไม่ดี เป็นลูกอกตัญญู ต่อไปนี้ ผมจะดูแลพ่อกับแม่ ให้ดี เหมือนกับ ที่พ่อกับแม่ดูแลผม ผมขอโทษนะครับ ผมรัก พ่อกับแม่นะครับ
ลูก
ไหน พ่อกับแม่ไม่เคยโกรธเลยนะลูก ถึงลูกจะทำผิดแค่ไหน พ่อกับแม่ ก็พร้อมที่จะให้อภัยเรานะลูก นายจำไว้นะลูก พ่อกับแม่รักลูกเสมอ
ลูก
พ่อคะแม่คะ เรากลับบ้านกันเถอะนะคะ
กลับบ้านกันนะครับแม่ ไปดีกว่า